เอาครับตอนนี้ครับมาฮอดกลางบ่อแล้วครับนี่นี่เห็นบ่ครับท่อท่อหมองอ่า เอฟ เอ็ม ชนบทเคยอยู่ครับ นี่ครับเอาเอามากลางบ่อ เริ่มเอาเงี้ยลงให้ครับนี่ เอาเงี้ยลงกลางบ่อ ครับ เอาผู้ใดโทรมาอยู่นอกบ้าน เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับรับโทรศัพท์ก่อนเอาพวกมาให้อาหารไปเรื่อยๆ โอ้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  โอ้ย ก็ถึงยานโทรศัพท์เฮียน้ำ ฮัลโหลครับ ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่ว่าจะถามขนมปัง เอ่อ เอ่อไอสไลด์อะไร ขอบสไลด์นะ เอาสักสามร้อยแล้วก็เอาขนมปังเลี้ยงมาเพิ่มอีกสักสองร้อย เพราะว่าไอ้ที่เอามาตันหนึ่งก็ก็ก็เหลืออยู่อยากได้ขอบสไลด์มาสักสามร้อยโล ครับเท่าไหร่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามลูกค้าก่อนนะครับว่าเขาจะเอาไหมถ้าไงผมจะโทรไปอีกทีนึงตอนนี้ให้อาหารปลาอยู่นะครับ ครับครับโอเคครับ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 ขอบคุณมากครับ ยันยันโทรศัพท์ตกน้ำ เหรอ <coughs> เอาต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ อ่า รับโทรศัพท์เรื่อง ขนมปังครับเอ่อเฮาสั่งมาตันหนึ่งมันก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่ามีลูกค้าอยากได้ขอบสไลด์ ครับเฮาก็เลย สั่งให้ครับเฮาสั่งให้ครับนี่ครับ ข้างข้างทิศตะวันตก อ่าห้องน้ำครับห้องน้ำเออ ครับ นี่ครับว่ากลางบ่อป่าหลายบ่ ครับ กลางบ่อกันแน่นครับกลางบ่อกันแน่นครับ เงี้ยเฮาก็ยังเหลือหลายเลยนี่ อาหารที่ให้มันนี่ยังเหลือหลายตักไกลเลย เอาลงไกลๆเพราะเพราะว่าเอามาใกล้ มันเตะน้ำใส่กล้องอืมแน่ก็แซ่บนี่ก็เตะใส่อยู่นี่อ่า นี่ครับเฮามากลางกลางบ่อครับ แต่ละมือครับแต่ละมือ กับป๋าปะเวนบ่ได้ไปธุระป๋าปะเวนก็เอางัวมาเลี้ยงแถวนี้ก็เอา รถตัดหญ้ามาตัด ขอบบ่อสิแปนสะอาดสะอ้านครับสำหรับของน้องบัวน้อยนะครับ เออ
ยัน มา
อ่ะหักไป นี่ครับ ไก่จาก มาหอดกลางบ่อแล้วครับสำหรับมื้อนี้ครับ ครับ มาหอดกลางบ่อแล้ว จวบจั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 บน้ำก้นเรือครับน้ำขางเรือนี่ นี่ขอบเรือครับ มันบริยานคนเลยครับ สำหรับป่าหนองบัวน้อยครับ พี่น้องถ้า อ่ามาครับเบื้องต้นก็ ได้เป็นทุนซะก่อนครับ สำหรับปลาเจ็ดของเฮาก็หลายครับครับปลาจีนมีแต่ตัวใหญ่แต่ว่าพี่น้องเอาขึ้นบ่ทันได้ได้ครับ เออพี่น้องเอาขึ้นบ่ทันได้ครับ ครับผมสิพายเรือไปเรื่อยๆครับนี่พายเรือไปเรื่อยๆนี่ ไม่พายผมพายไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่มันสิอยู่หม่องใดครับของบ่อครับเขาไปสายกลางครับนี่สายกลาง ครับก็จะมาหอดท่อน้ำมองสูบน้ำลงแล้วครับนี่ ครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ครับมาน้องบัวน้อย พี่น้องสิบ่ได้ ครับเรียกไม้เอาเองนะครับบ่ให้เรียกไม้เอาเอง ครับเขาสิให้พี่น้องจับสลากเขาไม้ครับ ครับได้ไม้ใดพี่น้องต้องอยู่ไม้นั่นครับ ห้ามครับห้ามบ่ให้นอนเฝ้าไม้ครับ นอนเฝ้าไม้มันอ้อยเงี้ยครับสำหรับน้องบัวน้อยครับ อ้อยบ่อ้อยมันก็กินอยู่แล้ว อ้อยบ่อ้อยมันก็กินอยู่แล้วครับ สำหรับครับ บ่ออาจารย์สำราญ ครับ เพิ่นเปลี่ยนเป็นห้าพันสองหัวแล้วเด้อพี่น้อง อาทิตย์ที่สิถึงนี่ครับเพิ่นเปลี่ยนเป็นห้าพันสองหัวแล้ว ครับ พี่น้องโปรดรอคอยครับแมต ห้าหมื่นสองหัวหางลากดิน ของอาจารย์สำราญเด้อครับ ผมจะไปบริหารให้แกอยู่ครับ ใจเย็นครับใจเย็น ให้ผมบอกให้ผม ปรับสภาพน้ำเอาปลาลงคักๆก่อนครับ หาที่เปิดแมตใหญ่ๆต้องให้มันดูเดือดครับต้องให้มันสมศักดิ์ศรี ครับสำหรับ คลิปที่สอง เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวสิไปท้ายท้ายบ่อให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งครับมือช่วงนี้ครับเอามาอยู่นี่ครับกลางบ่อ กลางบ่อค่อนข้างที่ไปหาท้ายบ่อพุ่นครับต้น รถจิ๊บอยู่ข้างข้างพุ่นครับรถไอ้ซูซูกิจาริเบียน ครับตั้งจุดเดือดเดือด เอามานี่หมองทอ ครับเลื่อยมาทางท้ายบ่อแล้วครับ นี่ครับท้ายบ่อ โอเคครับอ๋อคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปที่สองนะครับสำหรับมือวันที่ยี่สิบห้าอังคารที่ยี่สิบห้าครับ เข้าสีไทยให้เบิ้งไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเปิดบ่อครับโอเคครับ